สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำผัดกะเพราไก่ไข่เยี่ยวม้าทานกันครับ เริ่มด้วยการนำไข่เยี่ยวม้าที่คลุกกับแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงทอดด้วยไฟกลาง แล้วนำขึ้นพักรอไว้ จากนั้นเมื่อน้ำมันร้อนจัดใส่ใบกะเพราลงไป ก็จะได้ใบกะเพรากรอบ นำพริกและกระเทียมลงผัด ตามด้วยเนื้อไก่ที่หั่นไว้ ผัดด้วยไฟแรง ปรุงรสด้วยน้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำเปล่านิดหน่อย และซีอิ๊วดำหวานเพื่อแต่งสี หากไม่ชอบซีอิ๊วดำหวานไม่ใส่ก็ได้นะครับ จากนั้นตามด้วยพริกชี้ฟ้าและใบกะเพรา ผัดต่ออีกนิด แล้วใส่จานเสิร์ฟได้เลย หรือจะนำไข่เยี่ยวม้าที่ทอดไว้แล้ว ลงไปผัดเลยก็ได้นะครับ อร่อยเหมือนกัน หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเมนูต่อไปนะครับ สวัสดีครับ